สวัสดีครับวัยรุ่น All Star ในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะมาพูดถึงการทำมาดาระเจ็ดดาวนะครับแล้วก็จะมารีวิวตั้งแต่ร่างหกดาวไปเจ็ดดาวนะส่วนร่างห้าดาวนะครับก็คือร่างนี้นะครับพี่จะไม่ได้รีวิวให้ดูแล้วกันนะครับก็อันดับแรกเลยนะทุกคนนะสิ่งที่เราต้องใช้นะถ้าเกิดว่าใครแบบอยากทำเจ็ดดาวทีเดียวเลยแบบว่าไม่ต้อง ไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะก็คือแบบอยากทำทีเดียวแล้วก็จากห้า หก เจ็ดอะไรแบบนี้นะก็ต้องเตรียมไอตัวลูกตานี้ก่อนเลยนะครับสิบอันนะลูกตาตรงนี้นะครับซึ่งหาได้จาก raid ใหม่นะครับสิบอันนะเตรียมไว้ก่อนสิบอันนะครับแล้วก็ตัวเซลล์นะครับตัว H cell นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ H cell นะตรงนี้นะอันนี้จะใช้แปดอันนะครับก็อยู่ใน raid เดียวกันนั่นแหละแต่ว่าตัว H cell เนี่ยมันจะเป็นแบบสุ่ม drop นะครับไม่แน่ใจว่ากี่เปอร์เซ็นต์น่าประมาณยี่สิบหรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะตัวเนี้ยแต่ไอตัวลูกตาเมื่อกี้นะครับก็คือตัวเนตรตรงเนี้ยเนตรวงแหวนตัวเนี้ยมันจะ drop ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องใช้ก็คือตัวนี้นะครับเอ่อกิกี้ตัวนี้นะครับเอ่อแพนแพนแมนนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้มันชื่อว่าอะไรวะพี่เซสึปะตัวนี้มันชื่อเซสึขาวเซสึดำไอตัวนี้ต้องใช้ทั้งหมดสี่ตัวนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่าตัวนี้หายังไงนะทุกคนก็ให้ทุกคนนะครับมาที่โลกหนึ่งใช่ปะแล้วก็เอ่อไปที่ตรง Infinity นะเอ่อไปที่ตรง Infinity แล้วก็เข้ามาด้านในใช่ปะ มันจะมี raid อยู่ตรงนี้ครับไปฝั่งไหนก็ได้นะครับซ้ายหรือขวาก็ได้นะอืม แล้วก็เลือกตรงกลางนะครับแล้วก็เลือกเลเวลห้าสิบตรงนี้นะครับเลเวลห้าสิบนะทุกคนแล้วก็เล่นระดับ normal พอนะครับถ้าเกิดว่าเราเล่นชนะมันก็ได้หนึ่งตัวนะทุกคนก็ไปเล่นสี่เกมนะครับเอาตัวอะไรไปเล่นก็ได้นะครับ raid ค่อนข้างง่ายนะตอนที่พี่เล่นนะครับพี่เอาหมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดไปนะครับพี่เอาตัวนี้ไปเล่นตัวเดียวก็จบแล้วนะทุกคนนะแป๊บเดียวนะครับก็ชนะก็ได้หนึ่งตัวนะก็ไปเล่นสี่เกมนะแล้วเราก็ต้องเตรียมตัวละครของโอบิโตะอีกหนึ่งตัวนะทุกคน โอบิโตะตัวนี้นะครับก็คือสามารถหาได้จากตู้ Z เลยนะอ่าหรือใครจะ อีโว จากตัวนี้ก็ได้นะครับนี่จะ อี โว จากตัวนี้ก็ได้เหมือนกันก็สิ่งที่ต้องใช้ก็คือประมาณนี้แต่ว่าในส่วนตัวเนี่ยพี่ไปสุ่มตู้ Z มาเก็บไว้นานแล้วนะครับตัวนี้นะ Red Eye Warrior Pad เนี่ยตัวนี้นะครับก็คือตัวโอบิโตะนะครับที่เป็นร่างของอะไรวะสถิตหางอะร่างสถิตของสิบหางอะเออประมาณนี้นะทุกคน โอเคไปเดี๋ยวเรามาตัวนี้กันดีกว่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูรีวิวตัวหกดาวกันก่อนดีกว่านะอ่าเดี๋ยวพี่จะให้ดูหกดาวกับห้าดาวเนี่ยเดี๋ยวให้ดูพร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องใช้สำหรับการขึ้นจากห้าดาวไปหกดาวนะครับก็ประมาณนี้เนาะทุกคนไอตัว Desert Ninja เนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ story โลกสองด่านที่สองนะครับนะ หรือว่าไปสุ่มจากตู้ G ก็ได้อันนี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับตัวนี้เป็นเนตรวงแหวนเนาะก็ใช้หนึ่งอันนะครับประมาณนี้โอเคพอเรา อีโว แล้วมันก็จะเป็นตัวนี้ใช่ปะเป็นตัวหกดาวนะพี่พูดไปพร้อมกันเลยดีกว่าตัวหกดาวก็คือจะเป็นร่างของสัมภเวสีคืนชีพนะทุกคนประมาณนี้นะครับแล้วก็พอเราจะ อีโว ไปเนี่ยเราก็ต้องมาทำ The Ultimate Eye นะครับตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรวะอ่านจันทาปะวะตัวเนี้ยเนตตัวนี้เขาเรียกว่าอ่านจันทาหรือเปล่าพี่จำไม่ได้แล้วแล้วก็ต้องไปคิวนะครับเนี่ยต้องเอาตัวเนี้ยไปฆ่ามอน สามพัน ตัวนะก็เอาไปลงพวกเอ่อ Infinity ก็ได้นะครับร้อย wave เนี่ยก็น่าจะจบแล้วนะก็คือเอาตัวหกดาวนะไปคิวมอนให้ได้ สามพัน ตัวนะครับก่อนจะ อีโว ไปเจ็ดดาวได้ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวนี้กันก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูสองตัวนี้กันก่อนนะครับ ว่าจะเก่งหรือเปล่านะ อ่า แล้วก็ตัวคุณสมบัติของหกดาวเนี่ยมันก็เป็นธาตุ dark นะทุกคนนะ เวลเนี่ยเวลตันแล้วนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เนาะ ค่าคอร์สห้าร้อยนะครับ แล้วก็เป็นตัวละครวางพื้นนะ ตัวเนี้ย damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย นะครับ หกวิโจมตีนะ ระยะอยู่ที่ หกสิบ ตัว category มันมี ห้า ตัวเนาะ แล้วก็ตัว Attack กับไอเนี่ย Attack ขึ้นไหลนะครับ กับตัวโบนัสเงินนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนมิคาสะเลย ตัวละครตัวนี้เอาไปเล่นเป็น leader ได้นะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีตัวที่เป็นเอ่อยี่สิบ ยี่สิบอ่ะ ก็ใช้ตัวนี้เล่นได้นะทุกคน ส่วนตัว ห้า ดาวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นธาตุ dark เหมือนเดิมนะ แต่ว่ามันตีติด burn นะ ตัวนี้น่าเสียดายนะครับที่มันตีไม่ติด burn นะเว้ย แต่ว่า ห้า ดาวตีติด burn นะครับ category ก็คล้ายๆกันเลยนะครับทุกคน แต่ว่า damage ก็จะน้อยกว่ามากเลยนะครับ ตัวนี้นี่ boost เงิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันในโหมด training ดีกว่านะ ไปดูว่าตัว ห้า ดาว หก ดาวเนี่ยมันจะเก่งหรือเปล่านะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยออกมา อีโว ไปพร้อมกันเนาะ ไปกันเลยนะครับ โอเคทุกคน ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในโหมด training นะครับ พี่ spawn มอนออกมาเนี่ยเลือดที่ spawn ก็คือร้อยล้านนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเริ่มที่ตัว หก ดาวกันก่อนก็ได้นะครับ เริ่มที่ตัว หก ดาวกันก่อนแล้วกัน ร่างนี้เป็นสัมภเวสีคืนชีพนี่นะครับ พี่เปิดเอฟเฟกต์ยังวะ พี่ก็เปิดเอฟเฟกต์แล้วเนี่ย ทำไมมันไม่มีอะไรเลยวะทุกคน เฮ้ย ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยอะเดี๋ยวนะ เฮ้ยพี่ก็เปิดเอฟเฟกต์แล้วนะทุกคน อ๋อพี่ปิดตรงนี้ไว้ขอโทษ พี่ปิดตรง เอฟ เอ็กซ์ ไว้นะทุกคน นี่เอฟเฟกต์มาแล้ว เอฟเฟกต์น่าจะมาแล้ว นี่นะครับ แม่งใช้คาถาไฟโคตรเท่นะครับตัวเนี้ย โคตรเท่อะเออ แต่ว่าแม่งไม่ติด burn นะเว้ย ตอนนี้ damage ของเรานะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย นะ หกวิโจมตีนะครับ ระยะ หกสิบ รูปแบบเนี่ยจะตีเป็นแบบทรงโคนนะครับ นี่ตีเป็นกลวยประมาณนี้นะทุกคนนะ จริงๆใช้คาถาไฟแล้วก็น่าจะติด burn ให้หน่อยก็ได้ แม่งไม่ติด burn ว่ะ น่าเสียดายนะทุกคน แล้วก็อัพขั้นที่หนึ่งนะครับ damage จะเป็น สี่หมื่นแปดพันสองร้อย นะ ใช้เงิน สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ขั้นที่สองนะครับ อัพขั้นที่สองเนี่ย damage จะเป็น หนึ่งแสน นะครับ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ จาก cooldown เนี่ยจาก หก วินะครับ เป็น เก้า วิเนาะ แล้วก็ตัวระยะเป็น แปดสิบ นะครับ แล้วก็เป็นไฮบริดนะครับ ใช้เงิน สี่พัน นะครับ ไฮบริดก็คือตีแอร์ได้นะครับ นี่ ใช้เงินอัพเนี่ยประมาณ เจ็ดพัน นะทุกคน ตีเป็น full นะ ก็คือตีได้ทั้งวงนะครับ แล้วก็แอนิเมชันเนี่ยโคตรสวยอ่ะ มันใช้เป็นแบบคาถาไม้แล้วก็ปล่อยเป็นพิษนะครับเนี่ย เป็นไม่แน่ใจว่าเป็นคาถาของรุ่นที่หนึ่งหรือเปล่า เออ เพราะว่าร่างสัมภเวสีเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่าอะไร มันจะมีเซลล์ของรุ่นที่หนึ่งอยู่ไง เนี่ยมันก็เลยใช้คาถาไม้ของไอตัวรุ่นที่หนึ่งได้นะ โคตรตึง แม่งโคตรเท่เลยไอคนทำแอนิเมชันของตัวเนี้ยของออซามันทำเก่งมากเลย สวยมากเลยนะอันเนี้ย อืม แล้วก็อัพขั้นต่อไปนะครับ damage เนี่ยจะเป็น หกแสนสองหมื่น ใช้เงิน หมื่นสามพัน นะครับ แล้วก็ยังคงเป็น Full เอ โอ อี เหมือนเดิมด้วยนะทุกคน เออ อัพขั้นต่อไปเลยนะครับ damage ไปเป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับ ใช้เงิน สองหมื่น นะครับ อืม ก็ยังเป็น Full เอ โอ อี เหมือนเดิมนะครับ ระยะอยู่ที่ แปดสิบ ก็คือสรุปตอนนี้นะทุกคนเราอัพมาทั้งหมดนะครับสามขั้นนะ เอ๊ะเราอัพมาทั้งหมด สี่ ขั้นนะครับนะ ใช้เงินเนี่ยหนึ่งตัวนะครับอยู่ที่ สี่หมื่น นะครับ damage ที่เราจะได้ก็คือประมาณนี้เลยนะครับนะ ซึ่งเอาไปลงพวก ticket raid อะไรเงี้ยดีมากนะครับ พี่ได้ทำคลิปไปแล้วนะ ตัวละครตัวนี้ ก็คือใช้แทนไอเซนเจ็ดดาวได้นะ กรณีที่ใครอยาก solo ticket raid ที่โลกหนึ่งนะ แล้วตัวละครมันก็วางได้ แปด ตัวด้วยนะครับเนาะโอเค ตอนนี้เนี่ยเหมือนมอนจะหลุดไปแล้วแหละ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เลือดบ้านเราเยอะอยู่นะ เลือดบ้านพี่เยอะอยู่ มอนเข้าบ้านก็ไม่เป็นไรหรอก โอเค เดี๋ยวเรามาอัพขั้นนี่กันดีกว่านะครับ ขั้นต่อไปนะ ขั้นที่ห้านะ damage จะเป็นสามล้านหกแสนสองหมื่นนะครับ ระยะเป็นหนึ่งร้อยนะ แล้วก็แอนิเมชันชื่อว่า Blue Warrior Slash ใช้เงินหกแสนหกหมื่นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นซูซานโอนะครับ นี่ไอ้ Blue Warrior เนี่ยก็คือซูซานโอ อันนี้โคตรเท่เลย อันนี้มันเป็นแอนิเมชันเดียวกันกับตัวที่พี่ได้ทำรีวิวไปนี่หว่า ก็คือไอ้ตัวเนี้ย เอ่อมาดาระร่างแก่มันก็มีตัวนี้แหละ มันก็มีท่านี้แหละท่าเดียวกันเลยนี่หว่า รูปแบบโจมตีนะครับ ไม่ได้เป็น full แล้วนะทุกคนก็เป็นทรงโคนนะครับ นี่เป็นทรงโคนที่กว้างกว้างพอสมควรนะ เอฟเฟกต์ตัวนี้คือโคตรเท่เลย เท่ทุกเอฟเฟกต์เลยมาดาระชิบหายตึงจัด โอเคนะทุกคนอัพขั้นต่อไปนะครับ damage จะเป็นสิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนนะครับ ใช้เงินล้านสี่นะครับ นี่ จบแล้วนะครับ ก็อัพได้ประมาณนี้นะครับ อัพได้ทั้งหมดกี่ขั้นวะเนี่ย เอ่อ เท่าไหร่เนี่ยสองสามสี่แล้วประมาณหกขั้นนะครับ อัพได้ประมาณหกขั้นนะครับทุกคน แล้วก็แอนิเมชันสุดท้ายก็คือซูซานโอที่เป็นร่างแบบสมบูรณ์นะครับ เนี่ยเราก็ใช้ดาบฟันประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาวางร่างอันนี้ไว้ให้ดูด้วยแล้วกันนะครับ เอ่อ ร่างที่เอาไว้เล่นทั่วไปเนี่ย ร่างนี้นะครับ ใช้เงินสี่หมื่นเนาะ ส่วนร่าง max เนี่ย ร่างสุดท้ายอ่ะมันจะใช้เงินประมาณสองล้านกับหนึ่งหมื่นอ่ะ เออสองล้านหนึ่งหมื่นนะ ใช้เงินค่อนข้างเยอะนะทุกคน แล้วดู <laughs> เอฟเฟกต์แม่งทำให้พี่ดูไม่รู้เรื่องเลยว่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม buff ที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ดูกันแล้วกันเนาะทุกคนว่า buff สามร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย ตัว damage มันจะเป็นเท่าไหร่นะครับนะ อ่ะขั้น max นะครับ ขั้น max อยู่ไหนวะ ขั้น max damage สี่สิบสี่ล้านสี่แสนนะ แล้วก็ขั้นที่เอาไว้เล่นแบบ raid story ทั่วไปนะทุกคนนะ จะอยู่ที่สี่ล้านเจ็ดแสนหกหมื่นนะครับนะ แล้วก็ระยะโจมตีเท่ากันปะอ๋อมันระยะโจมตีไม่เท่ากันแต่ cooldown เท่ากันนะครับ ตัวเนี้ยขั้น max ระยะ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แต่ว่าไอ้ขั้น raid story นะครับ จะอยู่ที่ระยะ เก้าสิบหก แต่ว่าขั้นนี้น้ำตี full นะครับเนี่ยสี่ล้านอ่ะ แต่ว่ามันตีทั้งวงนะ ไอตัวขั้น max เนี่ยมันไม่ได้ตีทั้งวงนะครับ มันตีเป็นทรงโคนนะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราตัดไปเจอกันอีกทีตอนที่ buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคนว่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดู buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์กันนะ โอเค ทุกคนมาดู buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์กันนะครับ ว่า damage เนี่ยมันจะลดลงมาเท่าไหร่นะครับ ลดมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็จะเหลือเท่าไหร่วะจาก สี่สิบสี่จุดสี่ ก็เหลือ สามสิบแปดจุดแปด นะทุกคนนะ ตรงนี้ระยะเท่าเดิมนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเหลือ สี่จุดหนึ่งหก นะครับ เมื่อกี้ buff สามร้อย มัน สี่จุดเจ็ดหก นะครับนะ ระยะเท่าเดิมนะครับ แล้วก็ตีแอร์ได้เหมือนเดิม ตีแอร์ได้ทั้งคู่ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว หก ดาวนะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปดูตัว ห้า ดาวกันต่อแบบไวๆเลยนะทุกคน ไปดู ห้า ดาวกันต่อดีกว่า ห้า ดาวก็คือตัวนี้นะครับ นี่ อ่าเดี๋ยว spawn มอนออกมาหน่อยว่าแอนิเมชันของห้าดาวเป็นยังไงนะครับทุกคน ห้าดาวรูปแบบการโจมตีเป็นทรงโคนนะครับนี่แล้วก็ใช้เป็นพัดนะครับไอตัวพัดนี่มันเรียกว่าอะไรพี่ไม่แน่ใจว่ะมันเป็นอาวุธของมาดาระเนี่ยเออมันใช้พัดมันจะมีพัดตัวเนี้ยเป็นอาวุธนินจาอะไรสักอย่างนะครับไม่แน่ใจ โอเคนะครับอัพขั้นแรกนะครับ damage เป็น สองหมื่นหกพัน นะใช้เงิน สามพันเจ็ดร้อย นะ แล้วก็อัพขั้นที่สองกันเลยดีกว่านะครับ damage เป็น ห้าหมื่นห้าพัน นะครับใช่ปะเออ ห้าหมื่นห้าพัน ถูกแล้วแล้วก็ตัวระยะเนี่ยเป็นเจ็ดสิบนะครับตัวแอนิเมชันชื่อว่า Tornado Split เนาะ ใช้เงิน หกพัน นะ รูปแบบก็ยังเป็นทรงโคนตลอดเลย เออตัวนี้เหมือนจะเป็นแนวแบบใช้คาถาลมยังไงก็ไม่รู้ว่ะ เนี่ยดูดิ เป็นเหมือนใช้อาวุธซะส่วนใหญ่นะไม่ได้ใช้คาถาไฟหรือว่าซูซาโนโอะนะ ประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวอัพขั้นที่สามกันเลยดีกว่านะครับ damage เป็น หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน เนาะใช้เงิน หนึ่งหมื่น นะครับ แล้วก็ขั้นที่สี่เนี่ย damage เป็น สองแสนหกพัน นะระยะเป็นแปดสิบแล้วก็ตีแอร์ได้นะครับเป็นไฮบริดเนาะใช้เงิน สองหมื่น นะครับนี่ก็ขั้นสุดท้ายแล้วดีกว่า ก็อัพได้ทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยประมาณสี่ขั้นนะอัพได้ทั้งหมดประมาณสี่ขั้น ขั้นสุดท้ายคือใช้คาถาไฟนะครับแล้วก็ตีติดติด burn แล้วนะ มันติด burn ตั้งแต่วางแล้วปะวะเดี๋ยวนะพี่ลืมดู เอ่อมันติด burn อ๋อมันติด burn ขั้นสุดท้ายนะทุกคนนะ ขั้นสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นแบบ circle นะครับรูปแบบการโจมตีนะเป็น circle เนาะ damage ประมาณ สองแสน ติด burn ยังไงวะเนี่ย ติด burn เจ็ดครั้งในสิบสองวินาทีนะครับอืมประมาณนี้นะครับ ใช้คาถาไฟประมาณนี้เนาะ ตีแอร์ได้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามา buff ที่เอาเป็นแบบ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอแล้วกันนะ เพราะว่า buff สามร้อยคงไม่ได้เล่นหรอกอ่า buff ตัวนี้อ่า นี่นะครับ buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage จะอยู่ที่เอ่อ เจ็ดแสนสองหมื่นสี่พัน นะครับ ถ้าเกิดว่าเราติดตัวนี้นะครับตัว damage ของตัว burn เจ็ดครั้งนะครับก็เอา เจ็ดแสน คูณเจ็ดอ่ะเออเท่าไหร่อ่ะก็เยอะอยู่นะ ก็หลายล้านอยู่นะเออถ้าติด burn เสร็จเราก็หลายล้านอยู่ ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคทุกคนเดี๋ยวเราออกไป อีโว ขึ้นเป็นเจ็ดดาวกันดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวเข้ามาดูตัวเจ็ดดาวกันว่าจะตึงขนาดไหนนะครับรู้สึกว่าตัวเจ็ดดาวอ่ะจะมีสอง skill ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาอธิบายกันเนาะไปออกไป อีโว กันดีกว่าทุกคนไปโอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็ออกมาด้านนอกนะครับเดี๋ยวเรามาทำการ อีโว กันดีกว่านะแต่ว่าเดี๋ยวพี่ขอ recap สิ่งที่ต้องใช้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะสำหรับใครนะครับที่จะทำเจ็ดดาวเนาะสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็คือหนึ่งเลยนะครับลูกตานะครับสิบอันนะ ลูกตาตรงนี้นะครับ เตรียมไว้เลยสิบอันนะครับแล้วก็ตัว H cell นะครับตัว H cell ตัวนี้นะครับเตรียมไว้แปดอันเนาะแล้วก็เอ่อตัวกิกี้นะครับตัว Planet กิกี้นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เตรียมไว้สี่ตัวนะครับนะแล้วก็ตัวโอบิโตะนะครับตัวนี้นะ สามารถหาจากตู้ Z ได้เลยนะครับเตรียมไว้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็หรือว่าเราจะ อีโว จากตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าพี่แนะนำว่าสุ่มตู้ Z ก็ได้นะครับโอเคปะ มาเริ่มกันก่อนนะครับสิ่งที่เราก็ต้องถอดก่อนนะครับถอดพวกนี้ออกก่อนแล้วกันนะครับทุกคนแล้วเราก็พิมพ์คำว่า แอล อี เข้าไปนะครับเออพี่ต้องทำตัวนี้ก่อนนะครับพี่ต้อง อีโว ลูกตาพวกนี้ขึ้นไปก่อนนะครับอ่ะพี่จะ อีโว ตัวนี้ก่อนนะครับ อ่ะ อีโว ไปให้หมดเลยนะ เดี๋ยวทำไปพร้อมกันเรื่อยๆเลยนะครับ อีโว ตัวนี้ไปให้ครบนะตัวเนี้ย อีโว ไปให้ครบเลย อ่าเอาอีโวไปให้ครบ ปึ๊บสี่อันแล้วโอเคตอนนี้ทุกคนจะสังเกตว่าพี่มีตัวเนตรนะครับตัวนี้น่าจะเป็นเนตรกระจกเงาหมื่นบุปผาป่าวะพี่จำไม่ได้เนตรตัวนี้ไม่รู้มันชื่อเนตรอะไรนะครับใครรู้สามารถคอมเมนต์ได้นะอ่าแล้วพี่จะมีเนตรตัวนี้สี่อันใช่ป่ะพี่ก็อีโวเนตรตัวนี้ขึ้นไปต่อนะครับอ่าอีโวเนตรตัวนี้ขึ้นไปต่อ พี่ก็จะได้เป็นเอ่อเนตรอะไรมาอีกวะเนี่ย <laughs> นี่นะครับพี่ก็จะได้เป็นเนตรตัวนี้มานะทุกคนอ่าแล้วมาดูว่ามันช่างใช้อะไรบ้างเห็นป่ะแล้วพี่ก็อีโวเนตรที่เป็นสี่ดาวต่อนะครับอีโวเนตรที่เป็นสี่ดาวต่อแบบนี้ อ่าโอเคจากนั้นก็จะได้เป็นเนตรห้าดาวแล้วเออขอเรียกเนตรห้าดาวแล้วกันเนตรห้าดาวมาแบบนี้สองอันนะครับ ก็อีโวเนตรห้าดาวนะครับขึ้นไปแบบนี้อ่าแบบนี้นะครับ พี่ก็จะได้เป็นอะไรนะครับมาดูกันเอาไปไหนแล้ววะ พี่ได้เนตรอะไรมาวะทุกคนเมื่อกี้มันชื่ออะไรวะ อ่านี่พี่จะได้เป็นอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเนตรสังสาระหรือเปล่าเออตัวนี้จะเรียกเป็นเนตรสังสาระหรือเปล่านะครับเนตรหกดาวตัวนี้นะครับจากนั้นนะครับพี่ก็ อีโวนะครับตัวนี้นะครับก็จะกลายเป็น The Ultimate Eye นะครับผมโดยใช้ตัวนี้นะครับตัวโอบิโตะหกดาวนะครับในการ อีโว นะไปกันเลยนะครับนี่แบบนี้นะครับ อ่าพี่ก็จะได้เป็น The Ultimate Eye มาเรียบร้อยแล้วทุกคนส่วนที่เหลือๆอยู่เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะโอเคปะ โอเคจากนั้นนะครับมาแล้วก็มาดูอันนี้คือตัวเอ่อตัวนี้มันชื่ออะไรนะลืมอีกแล้วมาดาระ <laughs> มาดาระหกดาวนะครับที่เรา อีโว ไว้ก่อนหน้าแล้วก็คือมาดาระร่างสัมภเวสีคืนชีพแล้วทุกคนก็มา อีโว กันเลยนะครับนี่นะครับพี่ก็มีครบหมดแล้วนะครับตัวละครเนี่ยคิวมาครบ สามพัน เรียบร้อยพี่ก็ อีโว เลยแล้วกันนะทุกคนนี่นะครับขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อย อ่าขอถ่ายรูปหน่อยประมาณนี้โอเค นี่นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าอยู่แล้วเนาะแล้วก็เป็นธาตุ dark นะครับมีความสามารถที่หยุดเวลาได้ด้วยนะครับแล้วก็มี Blessing นะครับตัวละครวางพื้นค่า cost หนึ่งพัน นะครับ damage สองหมื่นเก้าร้อย ครับหกวิโจมตีหนึ่งครั้งระยะห้าสิบนะ category เนี่ยมีห้าตัวนะทุกคนนะตรงนี้นะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเอาขึ้นไหล่เนี่ยจะได้ Attack Boost สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็โบนัสเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับถือว่าได้ได้เงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีอยู่นะทุกคน โอเคเดี๋ยวพี่จะใส่ Blessing ให้ดูแล้วกันนะทุกคนนี่ใส่ Blessing ไปเลยนะครับ นี่ครับ Blessing โคตรเท่นะครับตัวพี่ก็จะลอยได้นะครับจริงๆเนี่ยพี่ไม่ค่อยชอบไอ้ก้อนหินเลยว่ะพี่อยากได้แค่ด้านหลังอ่ะเนี่ยพี่แค่อยากได้แค่ด้านหลังแบบนี้พอแล้วอ่ะแค่นี้ก็เท่แล้วอ่ะพี่ไม่อยากได้ก้อนหินเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวขอถอดออกก่อนแล้วกันนะขอถอดออกก่อนโอเคนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยู่บนไหล่ก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับนี่ก็จะถือไม้เท้าร่างเนี้ยมันจะเป็นร่างเขาเรียกว่าร่างอะไรวะร่างเซียนปะร่างเซียนของเอ่อเซียนหกวิถีปะวะจำไม่ได้แล้วตัวเนี้ยเออตัวนี้นะครับเท่มากนะครับลูกตานี่ในลูกตาก็จะเป็นเนตรสังสาระทั้งสองข้างเลยนะเว้ยทุกคน โอเคปะโอเคนะทุกคนประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในโหมด training นะครับไปดูว่าจะเก่งขนาดไหนดีกว่านะไปกันเลยนะครับ โอเค ทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในโหมด training นะครับ พี่ spawn มอน Elemental ออกมา หนึ่ง ตัวนะครับ เลือดที่ spawn ก็คือ ร้อย ล้านนะครับ เดี๋ยวพี่จะทำการวางเจ้ามาดาระไปนะแบบนี้นะ ก็คือมาดาระไม่สามารถตีตัว Elemental ได้อยู่แล้วนะครับ พี่จะให้ดูเป็นแอนิเมชันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะมาพูดถึงสกิลด้วย โอเคนะ เดี๋ยวนี้ดูแอนิเมชันไปก่อนแล้วกันนะครับแอนิเมชันเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เมื่อเราวางลงไปใช่ปะ damage จะอยู่ที่เอ่อสองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยนะครับหกวิโจมตีนะครับ ระยะ ห้าสิบ รูปแบบเนี่ยเป็นแบบ circle นะครับ แล้วก็มันทำอะไรวะ มันเสกตัวอะไรมาวะ พี่ก็ ตัวอะไรวะทุกคน พี่ดูไม่ออกวะ พี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามาดาระมันเรียกตัวอะไรออกมานะเนี่ย ตัวอะไรไม่รู้อะ โอเคปะเดี๋ยวรับขั้นที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ ใช้เงิน หมื่นห้าพัน นะครับ damage จะเป็น สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เนาะ แล้วก็อัพขั้นที่สองนะครับ ตัว damage จะเป็น สองล้านเลยเหรอ สองล้านห้าแสนแปดหมื่นนะครับ cooldown จาก หก วิเป็น เก้า วิเนาะ ระยะเป็นสิบไม่ไม่ใช่ดิ ระยะจาก ห้าสิบ นะ เออ จาก ห้าสิบ เป็น เจ็ดสิบ นะทุกคน แล้วก็ อะไรเนี่ยแอนิเมชันชื่อว่า Reality นะครับ ใช้เงิน ห้าหมื่นสี่พัน นะครับทุกคน โอเคนะครับ รูปแบบการโจมตีก็ยังคงเป็น circle อยู่นะ แต่ว่าวงใหญ่กว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูแอนิเมชันใหม่กันนะครับ ดูดิว่าจะทำอะไรนะทุกคนแอนิเมชันใหม่ เป็นการลอยขึ้น แล้วก็ อุ้ย อันนี้เท่ อันนี้เท่เลยอ่ะ อันนี้คือปล่อยสายฟ้าอย่างเท่อ่ะ แต่ว่า อืม cooldown นานไปหน่อยนะครับ เก้า วิ ถือว่าโคตรนานเลยอ่ะ อันนี้เท่ว่ะ สายฟ้าโคตรเท่เลยทุกคน โอเค เอาขั้นต่อไปนะครับ damage เป็นหกล้านสองแสนนะครับ ใช้เงินอยู่ที่หนึ่งแสนนะทุกคน โอเค ขั้นนี้ก็ยังไม่มีสกิลอะไรนะครับ แล้วก็ขั้นต่อไปเลยนะครับ ขั้นที่สี่เนี่ย damage กระโดดไปเป็น สิบสามล้านหกแสนนะครับ ระยะจาก เจ็ดสิบ นะครับ เป็น หนึ่งร้อย นะ แล้วก็เป็นไฮบริดนะครับ สามารถตีแอร์ได้นะ ใช้เงิน สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ในขั้นนี้เนี่ยก็จะมีสกิลเพิ่มเข้ามาแล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสกิลเนี้ยมันทำอะไรได้นะครับทุกคน โอเคปะเดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้เนี่ย มาดาระนะครับใช้เงินนับอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น นะครับนะถึงจะมีสกิลที่หนึ่งโผล่ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาดาระเป็นตัวละครที่วางได้แค่ตัวเดียวนะครับทุกคน เดี๋ยวพี่จะใช้สกิลให้ดูนะ โอเค เดี๋ยวพี่ขออนุญาตขายตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูสกิลที่หนึ่งนะครับว่ามันทำอะไรได้นะ พี่จะ spawn มอนเนี่ยเลือดหนึ่งร้อยล้านมานะครับ ทางละหนึ่งตัวนะทุกคนนะทางละหนึ่งตัวนะ อันนี้ทางละหนึ่งตัวนะทุกคน จะเห็นว่ามี element โผล่มาทางละหนึ่งตัวนะครับ แล้วพี่ก็จะวางมาดาระตรงนี้นะครับทุกคน แล้วก็พี่จะ control ตัวละครมันไว้ด้วย เพื่อไม่ให้มันตีมอนนะครับ แล้วเราก็จะอัพไปที่ขั้นเดิมนะครับ ขั้นเมื่อกี้นะ อัปเกรดห้าตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับทุกคนเราก็ใช้สกิลนะครับ กดสกิลได้เลยนะ สกิลทีซุคุอะไรสักอย่างนะทุกคนตรงนี้นะ อ่ะเมื่อเรากดสกิลไปนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ทุกคน ปุ๊บ เรากดสกิลไปนะครับ ก็คือจะหยุดเวลานะครับ ทั้ง map นะเห็นปะที่อยู่นอกวงก็โดนหยุดเวลานะครับ หยุดเวลาเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ วินะครับ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ สามร้อยหกสิบ วินะ ก็คือประมาณ หก นาทีนะครับ เป็น global cooldown นะครับ คือถ้าเกิดว่าเรากดแล้วเนี่ย เพื่อนในทีมถ้าเอามาดาร่ามาเล่นด้วยก็จะกดไม่ได้นะครับ ก็คือเป็น global cooldown นะ แล้วก็ไอเนตรจันอ่านจันทานะครับ ตัวนี้จะเป็นเนตรอ่านจันทาหรือเปล่านะครับ ที่เป็นตัวเนตรวงแหวนตัวนี้นะครับ มันก็คือการลดเลือดนะครับ มันจะลดเลือดศัตรูนะครับ ทั้ง map นั้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกๆสองวิอ่ะ ก็คือ พี่ทดสอบแล้วนะครับทุกคนสมมติว่าเลือดที่เราเสกมาเนี่ยหนึ่งร้อยล้านใช่ปะไอตัวเนี้ยมันจะลดเลือดไปถึงไอ้นี่เลยนะครับเลือดมอนมันจะเหลือสามสิบสามล้านสามสิบสองล้านประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราทดสอบได้นะครับเราสามารถทดสอบได้โดยการใช้โกโจเข้ามาช่วยนะครับเดี๋ยวพี่จะทดสอบให้ดูแล้วกัน อ่าเดี๋ยวพี่จะวางโกโจไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากดูแบบละเอียดตรงนี้นะ ก็ต้องใช้โกโจมาหยุดเวลานะครับไม่งั้นเนี่ยมอนมันจะเข้าบ้านไปก่อนที่สกิลอ่านจันทามันจะหายไปอ่ะเออพี่ไม่แน่ใจว่าใช่สกิลอ่านจันทาป่ะวะมันเนตรมันน่าจะใช่อ่านจันทาป่ะเดี๋ยวเราจะอยู่เวลาวนของโกโจนะครับทุกคนอยู่เวลาวนของโกโจกัน อ่าเห็นป่ะสีแดงๆนี่ก็คือการลดเลือดนะครับเห็นป่ะดูนะเลือดมันจะลดลงเองเรื่อยๆเห็นป่ะ ไอเนี่ยโกโจมันตี elemental ไม่เข้าอยู่แล้วนะครับพี่เอาโกโจมาหยุดเวลาให้ดูเฉยๆนะ อ่าเดี๋ยวพี่จะทำหยุดเวลาวนให้ดูแล้วก็เดี๋ยวใช้คูณสามให้ดูนะครับว่าเลือดจากหนึ่งร้อยล้านจะเหลือเท่าไหร่นะเดี๋ยวมาดูกันทุกคนอันนี้เดี๋ยวขอทำหยุดเวลาวนก่อนนะอ่าเดี๋ยวทำหยุดเวลาวนให้เสร็จก่อน โอเคมาดูกันว่าจะเหลือเท่าไหร่ แล้วพี่ไม่ได้โจมตีเลยนะเพราะว่ามันโจมตีไม่เข้าอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่สามารถตี Elemental เข้าอยู่แล้วนะครับทุกคน คือมาดาระเจ็ดดาวกับโกโจไม่สามารถตี Elemental ได้อยู่แล้วเนาะ Elemental เนี่ยมันต้องใช้พวกตัวตีติดเลือดไหลอะไรอย่างเงี้ยถึงจะตี Elemental เข้านะครับตอนนี้นะอยู่เวลาวนเสร็จแล้วครับเดี๋ยวพี่จะทำเป็นคูณสามให้ดูแล้วก็ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะ speedrun เลยแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าไอสีแดงๆเนี่ยมันหายไปนะครับเลือดจากร้อยล้านจะเหลือเท่าไหร่นะครับคือพี่ทดสอบแล้วก็คือมันจะเหลือสามสิบสอง สามสิบสามล้านประมาณนี้นะครับก็คือหายไปแบบ มันจะเหมือนเป็นการบังคับให้เลือดเหลือสามสิบสามล้านนั่นแหละสมมติว่าเลือดมอน หนึ่งพัน ล้านใช่ปะมันก็จะเหลือ สามร้อยสามสิบล้านอะไรประมาณเนี้ยเออก็ถือว่า ดีไหมมันก็ดีอยู่นะแต่ว่ามันก็ลดช้านะคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆสองวิอ่ะบางทีมอนมันเดินเข้าบ้านแล้วอ่ะเออ โอเคเดี๋ยวตรงนี้เรา speedrun กันดีกว่านะเดี๋ยวมาดูกันว่าเนตสีแดงหายไปแล้วเนี่ยจะเหลือเลือดเท่าไหร่นะครับ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยเลือดก็เหลือประมาณสามสิบแปดล้านแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะเหลือสามสิบสามหรือว่าประมาณ สามสิบสองจุดเจ็ด มั้งถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับมันจะเหลือประมาณสามสิบสอง สามสิบสามมาประมาณนี้นะครับแล้วก็เนตสีแดงจะหายไปนะครับสามสิบสี่แล้วนะทุกคนมาดูกัน ว่าเนตจะหายไปตามที่พี่พูดหรือเปล่านะเพราะว่าพี่ทดสอบแล้วอ่าเห็นปะเลือดจะเหลือนะครับ สามสิบสองจุดเจ็ดห้า นะครับทุกคนจากเลือดหนึ่งร้อยล้านนะครับก็คือก็คือเนตเนี่ยมันจะบังคับให้เลือดมอนน่ะเหลือสามสิบสามล้านเอ้ยไม่ใช่มันจะบังคับให้เลือดมอนนะครับเหลือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะเออประมาณนั้นแหละถ้าเลือด หนึ่งพัน ล้านก็เหลือสามร้อยสามสิบล้านอะไรประมาณนี้นะครับอืมก็คือว่าดีอยู่แต่ว่ามันลดช้านะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆสองวิมอนมันก็จะมีโอกาสเข้าบ้านนะทุกคนโอเคหวังว่าจะเข้าใจสกิลนี้กันนะครับทุกคนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มสกิลต่อไปกันเลยดีกว่านะขออนุญาตขายโกโจทิ้งไปก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มสกิลต่อไปนะครับสกิลต่อไปนะครับมันคืออะไรนะเดี๋ยวมาดูกันทุกคนสกิลต่อไปนะมันคืออะไรเดี๋ยวขายทิ้งตอนนี้อยู่อัปเกรดห้านะครับ พี่จะขอเพิ่มเลือดนะครับสกิลต่อไปเนี่ยมันจะทำ damage ค่อนข้างเยอะพี่ขอเพิ่มเลือดเป็นสัก สามบี นะครับทุกคน สามบี นะครับนี่ประมาณนี้นะ สามบี เอ้ยใช่ป่าวะเดี๋ยวขอเสกมาดูก่อน <coughs> สาม บี หรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะ สาม บี ป่าวะ อ่านี่เลือด สาม บี นะครับ สามจุดศูนย์สี่ บี ประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็เสกมาทุกทางเลยแล้วกันทุกทางเลย นี่ประมาณนี้นะครับ นี่นะก็จะเห็นว่าเสก Elemental มา สาม บี นะ สามจุดศูนย์สี่ นะครับ ก็คือ สามพัน กว่าล้านนั่นแหละ โอเคนะครับทุกคน จากนั้นนะครับ เราก็จะมาวางมันละที่เดิมตรงนี้ แล้วก็พี่ก็จะอัพไปถึงขั้นที่ห้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราอัพขั้นที่หกกันนะครับ ขั้นที่หกนะครับ ไม่ใช่ดิ เราจะอัพขั้นต่อไปนะครับ ขั้นที่ห้าเนี่ยแหละ เออ damage จะเป็น ยี่สิบห้าล้านแปดแสนนะครับ ระยะ หนึ่งร้อยสิบ นะ แล้วก็แอนิเมชันชื่อว่า Devastation นะครับ ใช้เงินสามล้านสี่เลยนะ อ่า โอเค แล้วก็รูปแบบการโจมตีตีเป็นแบบครึ่งวงกลมนะครับ ตี หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อันนี้มันตีไม่เข้านะ เพราะมันเป็น Elemental นะทุกคน โอเคปะอันนี้คือพี่ให้เราดูพวกเอฟเฟกต์นะ ที่ให้ดูเนี่ย ให้ดูแอนิเมชันนะครับ นี่ เห็นปะประมาณนี้ ใช้หิน ใช้หิน นี่ นี่คือแอนิเมชันนะทุกคน นี่ นี่คือแอนิเมชันนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดู ให้ดูมุมสูงหน่อย ดูมุมสูงหน่อย เนี่ยแอนิเมชันเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ โอเคปะแล้วก็เดี๋ยวอัพขั้นต่อไปกันเลยนะครับ ทุกคน ใช้เงินหกล้าน damage เป็น ห้าสิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนนะครับ อ่า โอเค แล้วก็ขั้นต่อไปนะครับ damage กระโดดไปเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านนะครับ ใช้เงิน แปดล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นนะทุกคน ก็คือถ้าเกิดว่าเราจะอัพมาดาระเต็มเนี่ย เราจะใช้เงินอยู่ที่ประมาณโหเท่าไหร่เนี่ย สิบแปด ล้านกับอีกห้าแสนได้ปะสิบแปดล้านห้าแสนป่ะวะเนี่ย เออ ประมาณนั้นอะสิบแปดล้านห้าแสน การอัพมาดาระเต็ม <laughs> แล้วก็รูปแบบการโจมตีสุดท้ายนะครับ เป็นครึ่งวงกลมเป็นแบบนี้นะ แล้วนี่คือแอนิเมชันสุดท้ายครับ ก็ไม่ได้เท่เท่าไหร่วะแอนิเมชันสุดท้าย เดี๋ยวเรามาพูดถึงการใช้สกิลกันดีกว่านะครับ ทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้มีมอนเดินอยู่นะ แล้วก็มอนเนี่ยเลือดยังไม่ลดนะ สามจุดศูนย์สี่ บี นะครับ โอเคนะ เดี๋ยวพี่จะใช้สกิลให้ดูเลยนะครับทุกคน เมื่อเรากดใช้สกิลนะ ฝั่งขวามือนะครับ ที่ชื่อยูมิตรงนี้นะครับเนี่ยถ้ากดใช้สกิลนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันปึ๊บ กดไปเลยนะ มันจะตัดเข้า cutscene นะทุกคน เดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูป cutscene ด้วย ถ่ายรูป cutscene หน่อย ถ่ายรูป cutscene หน่อย ถ่ายรูปรัวๆไว้ก่อน เอาไว้ใช้ทำหน้าปก โอเค ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าเลือดมอนเป็นยังไงนะครับ ก็คือนี่นะครับ มันจะติด Black Flame นะครับ แล้วก็ตัวมันจะเดินถอยหลังเห็นปะทุกคนเห็นป่ะมอนมันจะเดินถอยหลังเหมือนไอเซนอะสกิลมอนมันจะเดินถอยหลังไปนะ แล้วก็จะติด Black Flame นะครับทุกคน damage ของ Black Flame เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด นะครับ ประมาณ หนึ่งจุดแปด บี นะ ประมาณ หนึ่งจุดแปด บี เดี๋ยวดูดิว่าเลือดมันจะเหลือประมาณ หนึ่งจุดสอง ปะเนี่ยเลือดมอนมันจะเหลือประมาณ หนึ่งจุดสอง ปะอ่ะลดอีกว่ะ เนี่ยเลือดเหลือประมาณนี้นะครับ ก็คือ damage ประมาณ สอง บี กว่า เออ damage การติด Black Flame เนี่ยประมาณ สอง บี กว่า และจากนั้นนะครับ มันจะโคลนมอนออกมาด้วยเว้ย เดี๋ยวนะ ตัวโคลนอยู่ไหนวะ เอ้าตัวโคลนไม่ออกมาทุกคน เดี๋ยวนะ เออ เฮ้ย ตัวโคลนไปไหนวะ เอ้ยตัวโคลนไม่ออกมาเฉยเลยว่ะที่จริงมันจะมีตัวโคลนออกมาด้วยนะทุกคน คือเมื่อกี้ถ้าเรากดสกิลใช่ปะมันจะมีตัวโคลนออกมาหรือว่ามันชนไปแล้ววะ ก็ลืมดูเลย มันจะมีตัวโคลนออกมาเหมือนไอเซนอ่ะมันแต่ว่ามันจะโคลนเลือดมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสมมุติเมื่อกี้เลือด สาม บี ใช่ปะตัวโคลนก็เลือดประมาณสามร้อยล้านนะครับมันก็จะออกมาสามตัวนะ เออแสดงว่ามันชนไปแล้วนะครับเนี่ยตัว Elemental พี่หายไปหนึ่งตัวนะ ที่จริง Elemental เนี่ยเรามีสามตัวนะทุกคนเออประมาณนี้นะครับก็คือสรุปนะครับสกิลที่สองนะครับจะทำ damage ประมาณ สอง บี นะครับแล้วก็จะติดเหมือน knockback อ่ะหรือว่าเขาเรียกว่าติดสกิลย้อนกลับเหมือนไอเซนนะครับเออมอนมันจะเดินถอยหลังเหมือนไอเซนนะครับแล้วก็มันก็จะโคลนจะโคลนมอนออกมานะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะจากเลือดจากเลือดมอนนะครับก็คือเลือดมอนเมื่อกี้มัน สาม บี ใช่ปะเลือดตัวโคลนก็สามร้อยอะครับอืมสามร้อยล้านนะครับประมาณนั้น สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะโคลนมาสามตัวนะเพราะว่าเมื่อกี้เราเสกบอสเราเสกมอนทั้งหมดสามตัวนะทุกคน โอเคประมาณนี้นะครับพี่ว่าทุกคนน่าจะเข้าใจนะส่วนเอฟเฟกต์ตรงนี้มัน bug อยู่นะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มตัว buff ให้ดูดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าพี่ buff สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ใส่ตัวเนี้ย damage จะเป็นเท่าไหร่นะครับ ห้าร้อยล้านเลยเหรอ ห้าร้อยสิบสามล้านนะครับระยะโจมตีหนึ่งร้อยสามสิบสอง เก้าวิโจมตีหนึ่งครั้งนะครับทุกคนโอเคป่ะห้าร้อยสิบสามล้านเนี่ยแรงอยู่นะแรงมากแต่ว่าเก้าวินานไปหน่อยนะเดี๋ยวเราไปดู buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันนะครับทุกคนเดี๋ยวตัดไปดูตอน buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเนาะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยว buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ดูนะครับ buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อกี้มันห้าร้อยสิบสามนะครับ ก็จะเหลือสี่ร้อยสี่สิบเก้านะครับหายไปประมาณหกสิบกว่าล้านนะครับหกสิบสองล้านนะครับระยะหนึ่งร้อยสามสิบสองเหมือนกันนะครับแต่ว่า damage หายไปหกสิบล้านได้นะครับโอ้โหประมาณนี้ โอเคแล้วก็พูดถึงสกิลนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจตรงไหนนะครับสามารถคอมเมนต์ถามกันได้นะครับเดี๋ยวพี่อาจจะพิมพ์รายละเอียดบอกไว้ด้วยแล้วกันว่าสกิลนะครับมันทำงานยังไงนะทุกคน โอเคคลิปนี้เนี่ยพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ